สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปัทมาบิวตี้รีวิวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่ตัวนี้ค่ะ Nigao Deww ค่ะ เป็นยังไงมาดูกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นตัวเซรั่มมันเหมือนเป็นแม่สีเป็นแต่ว่าเป็น pigment นะ เป็นหยดหยดหน้าตาเขาเป็นแบบ คือจะเป็นหยดค่ะ อันนี้ไว้สำหรับเปลี่ยนสีผมเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ใช้ยังไง ปกติแล้วนะคะ เราก็จะใช้กับพวกตัวทรีทเมนต์นะคะ ทรีทเมนต์จริงๆ ทรีทเมนต์เราก็แนะนำทรีทเมนต์ตัวนี้นี่ของนิกาโอะนะคะ ทรีทเมนต์ Nourishing นะคะทำให้ผมชุ่มชื่นเนาะตัวนี้สีขาว ด้านล่างมีลิงก์สั่งซื้อนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้จริงๆตัวอื่นก็ได้แต่ว่าจะต้องเป็นทรีทเมนต์ที่มีเนื้อสีขาวเท่านั้นนะคะ คือถ้าลูกค้ามีทรีทเมนต์เนื้อสีขาวก็คือสามารถใช้ผสมกับพวกตัวพวกนี้ได้เลย อันนี้เป็นทรีทเมนต์นะคะที่มีเนื้อสีขาวเนาะเราก็ไม่ใช้ตัวนี้ ก็คือปกติเนี่ยเราจะผสมเราจะใส่ทรีทเมนต์ลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราใช้ถ้วยแปรงย้อมเนาะถ้วยแปรงย้อมขนาดนี้นะคะ ขนาดนี้ขนาดไซส์ปกตินะคะ สมมติทรีทเมนต์เต็มนี่เลยเราก็จะใช้อันนี้หนึ่งหลอดก็คือบีบทีนึงแล้วก็เทแล้วก็หยดลงไปทั้งหมดเลย ก็คือหนึ่งบีบต้องบอกว่าหนึ่งบีบเฉลี่ยอัตราส่วนง่ายๆก็จะประมาณเพราะว่าอันนี้มันจะประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะประมาณนะคะเพราะว่าร้อยเนื้อครีมร้อยนะคะให้เขาให้ใส่ประมาณยี่สิบหยดหรือสองมลก็ประมาณหนึ่งบีบนั่นเองแต่ว่าอันนี้อัตราส่วนอันนี้นะคะขึ้นอยู่กับสีที่ลูกค้าอยากจะทำเกิดว่าลูกค้าอยากทำสีเข้มลูกค้าอาจจะหยดลงไปเยอะหน่อยเพื่อให้เนื้อสีมันเข้มข้นแต่ว่าถ้าลูกค้าหยดไปน้อยเนื้อสีที่ออกมามันก็อาจจะน้อยมันก็อาจจะเอาลงเป็นสีพาสเทลได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าอยากจะได้สีออกมาเข้มข้นขนาดไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือขึ้นอยู่กับพื้นผมของลูกค้าด้วยก็คือมีอยู่ด้วยกันสี่สีด้วยกันนะคะก็คืออันนี้สีแรกนะคะคือ turquoise นะคะ succulent นะคะก็คือจะเป็นสีเขียวอมฟ้าประมาณนี้แล้วก็จะมีสี pink aster นะคะอันนี้ pink aster สี violet lavender นะคะสี red rose นะคะ red rose ก็จะเป็นสีแดงเดี๋ยวเรามาผสมกันดูนะคะว่าผสมกันยังไงอันนี้เมื่อกี้เตรียมทรีทเมนต์มาแล้วเรียบร้อยนะคะทรีทเมนต์อันนี้ที่ว่าไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าผมเราตัวทดลองผมเรามีแค่นิดเดียวเนาะอันนี้เรามาสี turquoise นะคะก็คือสีเขียวอมฟ้านะอันนี้ก็ใส่แค่หน่อยก็พอเพราะว่าทรีทเมนต์เราไม่เยอะสามสี่ห้าโอเคสักห้าหยดก่อนเนาะว่ามันจะออกเป็นยังไงแล้วก็คนมันเข้าไปนะคะขอเข้มกว่านี้อีกนิดหนึ่งโทนนี้นะคะสระสองสามรอบก็หลุดเราอาจจะต้องเติมบ่อยใช้เติมสีบ่อยสักนิดนึง ไม่ต้องแปลกใจ หลุด อย่างนี้แหละ ทุกอัน ยกเว้นพวกแว็กเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกครีมย้อมอย่างเงี้ยค่ะ ไปร้านไหนทำผมแบบแพงๆก็สระสองสามน้ำก็หลุด ยกเว้นเป็นพวกแว็กอะ แว็กอันนั้นก็จะทนหน่อย ทนมากเลยแหละ ไม่ทนหน่อยหรอก แต่ว่าก็ใช้ต้องดูพื้นผมด้วยนะ เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ก่อนเนาะ ก็จะเนื้อเป็นสีฟ้าแบบนี้ อ่ะ ถ้วยชมพู ก็เป็นสี Pink Aster นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก็บนานเท่าไหร่ จริงๆ พวกถ้ามันไม่ได้ผสมกันเนาะ มันไม่ได้ผสมก็ได้สองปีค่ะ มาตรฐาน โอ้ สีชมพูอันนี้สวยมากเลยค่ะ นี่เป็นชมพูเข้มเนาะ ต่อไปถ้วยนี้เป็นสีม่วงลาเวนเดอร์นะคะ อันนี้ม่วงถามว่าต้องใช้ทรีทเมนต์เนื้อสีขาวเนาะ ไม่งั้นสีมันจะเพี้ยนนะ ถ้าใช้ทรีทเมนต์แบบเนื้อสีอื่นอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวทรีทเมนต์ก็มีสีแล้ว ดิวเนี่ยก็มีสีในตัวของมันอีก พอมันผสมกันอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นสีอื่นได้ มันจะไม่ตรงสี เพราะฉะนั้นก็คือทรีทเมนต์เนื้อสีขาวดีที่สุดนะ นี่สีม่วง สีสุดท้ายค่ะ สีแดง หนึ่ง สอง สาม แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ใครอยากจะให้มันสีออกมาอ่อนก็ไม่ต้องผสมเยอะ นี่สีแดงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองป้ายกับ ตัวนี้กันเนาะ ผมทดสอบของเรา เรามาเริ่มที่ สีแรกนะคะ ฟ้า ป้ายเลย อันนี้เป็นพื้นผมระดับสิบนะคะ ถ้าเป็นพื้นผมประมาณนี้นะคะ ต้องฟอกอีกสักรอบนึงเนาะ ให้มันใกล้เคียงกับอันนี้มากที่สุด ก็เนี่ยแหละ โทนสีมันก็จะเพี้ยนไป มันอาจจะไม่ได้สดเท่ากับผมที่เป็นสีขาว สีที่มันติดเหลืองน้อยนะคะ อย่างน้อยๆก็แนะนำว่าให้ฟอกจนได้ระดับประมาณนี้นะ แต่ถ้าใครฟอกแล้วแล้วก็ลดรายเหลืองได้อีก ถ้าผมยังไปไหวก็ ไปให้สุดค่ะ เราจะได้สีที่สวยเนาะ เนื่องจากมันเป็นทรีทเมนต์เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็หอมแล้วก็แน่นอนว่ามันจะไม่ทำลายเส้นผมนั่นเอง เรียบร้อยสีฟ้า ต่อไปเรามาดูสีชมพูกัน ชมพู สีนี้ แล้ว อือหือ สีสดมากเลย นี่สีต่อไปเป็นสีม่วง สีม่วงของเรา อันนี้เป็นม่วงแบบม่วงตุ่นๆเนาะ สีม่วงเสร็จไปแล้วต่อไปเป็นสีแดง กลิ่นมันก็ไม่มีกลิ่นนะ มันก็คือกลิ่นเป็นกลิ่นเนื้อทรีทเมนต์ของเราตั้งต้นเลย ใครใช้ทรีทเมนต์อันไหนนะคะ ก็จะได้กลิ่นแบบนั้นเลยเนาะ ทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ผ่านไปนะคะ สามสิบ นาที คราวนี้เรามาดูกันนี่แท มาดูสีผมกันนะคะ ก็เริ่มจากอันนี้เนาะ สีแรก สีเขียวอมฟ้า สีฟ้าอันนี้ ฟ้าประมาณมีฟ้าอ่อนๆ อันนี้ขนาดผสมเข้มแล้วเนาะ ให้มันออกมาเป็นฟ้าเข้ม มันถ้าเราหยอดน้อยกว่านี้ก็จะซีดอันนี้ เพราะฉะนั้นสีฟ้าเนี่ยอาจจะต้องใส่เยอะนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนอยู่แล้วนะคะ ต่อมาสีชมพู สีชมพูนี้สีชมพูสดมากเลย นีออน นีออน ก็สีถัดมานะคะ ก็จะเป็นสีม่วง อันนี้สีม่วงก็สีม่วงสวย คู่กับสีชมพูก็คือสีสดมากเลย อันนี้สีม่วงนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนี่ สีแดง อันนี้แดงสวยเนาะ ไม่ ไม่ได้แดงแบบว่า ไม่ได้แดงเข้มแป๊ด มันเหมือนออกแบบว่าอมชมพูนิดหน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เราทำไปเมื่อกี้ เกิดว่าพื้นผมเข้มอ่ะ ก็แนะนำให้ฟอกก่อนนะคะ แล้วค่อยลงสีนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ติดก็อย่างที่บอกว่าของดิวนะคะ อันนี้ขายอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ก็สามารถดูได้ อันนี้คือ หนึ่งขวดก็อย่างที่บอกคือปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร เนาะ แต่ว่าคือใช้ได้เยอะมากๆเลย วันนี้ปัทมาบิวตี้รีวิวก็ลาไปก่อน อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมีลิงก์สั่งซื้อสินค้าอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนร้านปัทมาบิวตี้ได้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนี่กด subscribe นะคะ ตรงนี้เอาไว้นะคะ ช่อง Channel ปัทมาบิวตี้นะคะ Facebook หรือว่า Shopee หรือว่าทุกช่องทางนะคะ กดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ร้านด้วยนะ เราจะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะเนาะเราอาจจะแบบแอบแจกส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องติดตามนะคะ ที่เพจเราแล้วก็ที่ Channel ของเรานะคะ ปัทมาบิวตี้ค่ะ บ๊ายบาย